ราม่าครอบครัวศิลาชัยเกิดขึ้นแล้ว คือเหตุการณ์เนี่ยจากที่ครอบครัวเนี่ยเขาชอบถ่าย clip ไงแล้วก็ลงในโลกโซเชียลบ่อยๆนะคะก็มี
ค่ะ
clip ที่น่ารักน่ารักแต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะมี clip หนึ่งที่เป็นประเด็นคือ ออก้า
อืม
ไปเดินบนโต๊ะอาหารแล้วก็มีการปาช้อนเออคนเขาเข้ามาดูในโซเชียลก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยอ่า
อา เห็นเมาท์แรงว่าไม่มีมารยาทถึงขั้นนี้เลยใช่ไหมคุณ?
ใช่เออแล้วก็บอกว่าไม่อยากคือพี่คิมมี่แล้วกันอ่ะเขาใช้ในนามว่าพี่คิมมี่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะก็บอกว่าเออเนี่ยไม่น่ารักเลยจากที่น่ารักน่ารักเนี่ยกลายเป็นเกลียดซะงั้น
ค่ะ อ้าว
อ้าวร้อนถึงแม่จูนค่ะก็เลยต้องออกมาบอกเลยล่าสุดค่ะพ่อเปิ้ลแล้วก็แม่จูนนะคะออกมาเคลียร์ชัดว่าเข้าใจความห่วงใยของชาวเน็ตทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ตักเตือนนะคะโดยคุณพ่อเปิ้ลแล้วก็แม่จูนเนี่ยประกาศชัดว่าเรื่องมารยาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องอบรมแล้วก็ปลูกฝังลูกๆอยู่แล้วแต่เชื่อว่าการเลี้ยงดูแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละครอบครัวน่ะไม่เหมือนกันยืนยันค่ะไม่ได้ปล่อยให้ลูกทำพฤติกรรมนี้ตามที่สาธารณะแน่นอนเอาไปฟังเสียงแม่จูนพ่อเปิ้ลหน่อยค่ะ
เป็นเวอร์ชั่นใหม่
ไม่ได้อยู่ร้านอาหารไม่ได้ไป
เออ ไม่ได้อยู่ในร้านอาหาร
ไม่ได้เป็นส่วนรวมที่ทำให้เขาเดือดร้อนอะไรเงี้ยเออก็อย่างที่บอกเราไม่อยากแก้ตัวแต่ว่า
มันมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะให้ลูกไปนั่งกินข้าวบนโต๊ะในกลางร้านอาหาร
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไปปาส้อมปาช้อนอะไรเงี้ยจริง ๆ มันก็ไม่ไม่ไม่ถูกต้องหรอกสำหรับครอบครัวที่เขามีวัฒนธรรมที่เขาถือสาเรื่องพวกนี้ ซึ่งบนโต๊ะกินข้าวยังไงก็ไม่ควรจะให้ลูกขึ้นไปนั่ง เพราะว่าบางคนเขาถือไง ใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยพอดีครอบครัวเรา มันมันมีวัฒนธรรมของครอบครัวที่แตกต่างกัน
ดีแล้วที่เขาเป็นห่วงและยังสนใจและยังเอ็นดูน้องดีกว่าเขาไม่สนใจและไม่อะไรเลย
อืมดีกว่าเขาด่าในใจ
อืม
ดีกว่าเขาด่าในใจ
<chuckles>
อันนี้ต้องขอบคุณด้วย
ก็ดีแล้วเราจะได้กลับ
ก็ต้องขอบต้องขอบคุณด้วย
เราจะได้กลับมามองเราด้วย
ดีกว่าที่เขาด่าในใจ อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ด่าออกสื่อกันนะ
โอเค หนูโอเคค่ะหนูยอมรับอืมเราเปิดใจมาก
ครับผมอันนี้ครอบครัวเราโอเค happy ชอบมาก
เออครอบครัวนี้เขาก็มองเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีสไตล์ในการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่ายังไม่วายยังมีอีกหนึ่งกรณีค่ะคุณที่มีกรณีนะคะมีผู้แอบอ้างว่าเป็นหุ้นส่วนจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะทั้งคู่เลยนะคะยอมรับว่าบุคคลที่แอบอ้างได้เข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะขอร่วมหุ้นทำธุรกิจแต่ว่ายังไม่มีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะซึ่งครอบครัวศิลาชัยนะคะก็ขอประกาศแบบชัดๆผ่านสื่อเลยหากใครมีข้อสงสัยอยากให้สอบถามโดยตรงจะดีที่สุดค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็อย่างว่าคุณเรื่องธุรกิจเนี่ยมันต้องเคลียร์ทุกสิ่งนะถ้าสงสัยหรือว่าอยากจะมาร่วมหุ้นเนี่ยก็มาสอบถามกับพี่เปิ้ลเองโดยตรงดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ